สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิไปกินตำบักหุ่ง ย่าเพ็ญเป็นคนเฒ่าหลาน หลานนอน <laughs> มื้อนี้ลอย ลอยประจำมันล่ะ ลอยซุมื้อ
ใช่
เออ คนดูหลานทุกวันเลย เนี่ย ทีมงานไปกินตำบักหุ่งคู่มื้อ มาขโมย มาขโมยผักพี่น้อง ขโมยผักบ้านปู่แจ้ <laughs> มาเก็บผักไส่ เก็บผักไส่พี่น้อง เก็บผักไส่ไปกินกับตำบักหุ่ง เก็บผักไส่ เอาลูกมันด้วย เนี่ย ไอ้เต้าหู้มันก็ยุ่งทำไมวะ เฮ้ย มาลัก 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 มาขโมย มาขโมย ขโมยของป้า ของปู่แจ้ ฮะ จังว่าแหละ จังว่ามันมีแต่หน่วยงาม มีแต่หน่วยงามๆ พี่น้องเอ้ย มาลักของเพิ่นเด่นเด้อ <laughs> นี่เขาเรียกว่ากะโมย กะโมยมาแต่อุบลนะคะ เดี๋ยวไปหย่ำกินผดกวด ว้าย หล่น บ่ขมนี่พี่น้อง แซ่บแซ่บ เฮ็ดจั่งใดสิมีมือใส่บัดนี้ เอาว่ามันเอาหน่อยได้เอาหลายเด้พี่น้อง <laughs> ย่านบ่อิ่ม เออ นี่ ไอ้นี่ นี่ นี่ ไปใส่แล้ว เออ พอแล้ว เพิ่นสิจับ เอาไปหลายเพิ่นสิจับ เออ ไอ้ปิ้ง ไอ้เต้าหู้ถอยไปเลย เออ แหย่กันเข้าไป เอ้า เออ แม่ค้าเพิ่นเอามา เพิ่นตำมานำตั้งแต่หม่องเพิ่นไปขายของพุ่น โอ้ย มื้อนี้มาตำมาหลายแท้ เออ โอ้ย เป็นตาแซ่บเนี่ย โพดแท้ ตำบักหุ่งจะได้ ตำบักหุ่งจะได้
ใจวายเลย
หัวใจวายถูกใจบักหัวหล่อนเลย แดงใจวายถูกใจบักหัวหล่อนเลย เออ ขนมจีนพร้อมพี่น้องบัดนี้ เห็นบ่ เห็นบ่ เอาพระถาดมานำเด้อ นี่ทีมงาน
มาเลยกินส้มตำเด้อ
กินส้มตำเด้อพี่น้องเด้อ ตรงนี้แหละ
กินส้มตำเด้อ ส้มตำ ส้มตำ อร่อย อร่อย อร่อย
อร่อย อร่อย
พริกปลาทอดพร้อม
ข่อยบ่มีหยังแล้ว ข่อยมีแต่ติบข้าว <laughs> กับน้ำครึ่งขวด มาฝากท้องนำเพิ่นคู่มื้อเด้พี่น้อง มาทุกวันทุกวัน
น้องแมว
พี่น้องแมว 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 ตำบักหุ่ง
ล้างไปละเนี่ย
โอ้ ล้างอยู่บ่ กินโลดแม่นหยัง
ห่วย
ธรรมชาติ ธรรมชาติ
ให้ได้น้ำก็ได้
เออ อาบู๊ย บาดนี้ผักเป็นสวนบัดพี่น้อง ผักเป็นสวน โอ้ย บาดนี้ผัก ผักว่ากระเจี๊ยบพี่น้อง ผักว่ากระเจี๊ยบ โอ้ย พุ่นน่ะ หลายหลาย จะแม่นเราสิได้บุญคัก มื้อใดเราก็เอามาเลี้ยง มื้อใดเราก็เอามาให้สู่กิน แล้วไปขายของ แล้วไป <laughs> มันแม่ค้าปิ้งไก่ตำบักหุ่งพี่น้อง แล้วก็ตำมาสู่กิน กดกินก่อนหมู่ก่อน ซิมก่อนหมู่ก่อน
กินเลย อาจารย์น้ำบ่ต้องเอามา เอาเนี่ย
มาแซ่บจัง โอ้ย จวดเลย จวด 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 ได้ใหญ่
ก็ก่อนมาเท่าละหน่อย กินบ่เบิดค่อยกินเบิด
เอากิน กิน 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 กินซะก่อน
พอเด้อบัดนี้เด้อ นำเลยเด้อ
นำเด้อ นำเด้อ
มือกล้อง
มือกล้อง มือกล้อง
มือกล้องตั้งแต่มา
ปิ้งข้าว อัน ปิ้งไก่พี่น้อง เอาปิ้งปลาเด้นี่ เห็นปิ้งปลาว่ามันปิ้งไก่นะพี่น้องเอ้ย มาหาแม่ค้าปิ้งไก่
ตาลายแล้ว
ตาลายแล้วมันบ่ ตาลายแล้วก็จัดการ จวดพี่น้อง จวด คุยใหญ่
ตำไร
ตำหลายเลย ของอีจอยสิ
นะ ของข่อยเนี่ย
โอ้ ข้อยก็ลืมมาถามซะที่เจ้าขายส้มตำอยู่เนาะ
โอ้ ก็เราขายส้มตำ
ขายคน
นี่ไง มาขายเจ้าก่อน
แซ่บ โอ้โห
อร่อยไหม
เผ็ดถึงใจจริงๆ
ใช่ เผ็ดถึงใจ
เผ็ดจริง
ๆ มาเด้อ
มาเด้อ ผู้ใดสิมา
เผ็ดถึงใจ ถึงใจเลยว่ะ
นี่บ่ปุ่นไข่เจียว
โอ้โห
นี่นะ ซุมื้อ ซุมื้อ บามื้อหนึ่ง
มาใส่
นำตลอด
บามื้อเดียว
บามื้อเดียว ลางมื้อก็บ่บา
ลุยตลอด
เออ
แซ่บคือ
อยู่นี่ล่ะ อยู่หม่องนี่ล่ะพี่น้อง อยู่หม่องนี่เย็นเย็น อากาศก็เย็น บ่ได้ปัดพัดลมยาก
ข้าวใส่เนี่ย อุ่นอยู่นี่
นอกจากนั้น ข้าวอุ่นๆ นี่นะหั่น ข้อยอุ่นอันนั้นมา
โอ้ย ข้าวฮ้อน เดี๋ยว ข้าวฮ้อน
ข้าวฮ้อนพอดีเลยอะ กินกับตำบักหุ่ง
เนาะ
กินนี่แม่
ตำเผ็ด
เดี๋ยวข้อยสิเฮ็ด EP หนึ่ง
อีหยังอีก
แล้วใช้หนัง
ข้อยสิเฮ็ด เออ เอาซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง
ใช้ไปอุบลอยู่
เอา EP นี้ EP นี้ซะก่อน EP ต่อไปก็สิมีข่อยนำบัด
เออ